Saddajan
นั่นเหรอ
เนี่ยกูยืนนานแล้วนะ กูยืนนานแล้วนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการถอถอถอถามถกถอนนะฮะ ในรายการวันนี้นะฮะเราได้ เอ่อเรียนเชิญแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นประเด็นดราม่าเลยนะฮะคือร่างทรงเมรัยนะฮะร่างทรงเมรัยที่เวลาท่านอ่าท่านเข้าทรงแล้วเนี่ยไปก่ออ่าก่อ ก่อความวุ่นวายนะฮะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะก็เป็นอย่างนี้มาอยู่หลายปีนะฮะเจ็ดแปดปีแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็วันนี้เราก็อ่าเหมือนในอ่าคนรอบข้างอะไรเงี้ย เอ่อทนไม่ไหวนะคุณผู้ชมฮะเขา ก็เหมือนยังไงก็เริ่มมาขับไล่เริ่มแบบเอ้ยเริ่มไม่เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ เฮ้ยจะขำที่คุณเนี่ยอ่ะนะฮะอ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะฮะว่าอ่าเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราจะเคลียร์จะคุยยังไงอ่ะเชิญนะท่านอ่าอาจารย์ฮะ อ่ะจะจะอ๋ออ่ะสสวัสดีสวัสดีนะฮะเอออันนี้ฮะ
สวัสดีครับ
นี่คุณคุณคุณอะไรครับเนี่ยคุณ
ผมชื่อร่างทรงเมลัยครับ
อ๋อร่างทรงเมลัยนะฮะ คุณอาพุทธพูดดังๆได้นะฮะเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเข้าไปอันนี้เดี๋ยวเสียงจะไม่เข้านะฮะอ่านะฮะอ่าเวลาเนี่ย เอ่อเวลาเวลาคุณ คุณกินข้าวมายังครับเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้
อืมไม่เป็นไรนะฮะอ่าไม่ไม่เป็นไรนะฮะ คืออ่าที่มาความเป็นมาที่จะมาเป็นร่างทรงนะฮะอ่าคุณอ่าได้ได้มาได้เป็นมีความเป็นมายังไงฮะ
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะคำถามต่อไปนะฮะ พอจะมองเห็นอนาคตไหมว่าเอ่อในสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงฮะในอนาคตฮะ
ไม่รู้
เห็นอะไรไหมฮะ
ไม่รู้
อืม
ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะฮะ <sighs> ล่าสุดล่าสุดนี่เมื่อไหร่ฮะ
ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่รู้
ไปมึงมึงกลับไปได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ไม่รู้อะไรเลย อ่านะเดี๋ยวเอ่อเอ่อเชิญอ่าเชิญอ่าเรียกเรียกเรียกร่างทรงมาเลยนะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้อะไรฮะขอขอขออนุญาต
ถ้าถ้าผมจับแบบนี้
อ่า
ร่างทรงจะเข้าผมเลยครับ
โอ้นะฮะ
ไม้มันเป็นไม้เรียกครับ
อ๋อเป็นไม้เรียกนะฮะโปรดใช้หนุมานในโปรดใช้หนุมานปั่นจักรยานในการรับชมนะฮะ เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะเข้าแล้วนะฮะเอาแล้วฮะ โปรดใช้ไม่ยเอออ่ะเอานะฮะเอานะฮะ อันนี้ใครคะเนี่ยอันนี้อันนี้ขออนุญาตโทษนะอันนี้อันนี้ใครคะเนี่ย
ร่างทรงมีอะไร
อ่ามาแล้วนะร่างทรงมีอะไรเสียงเด็กมากเลยฮะ อ่ายิ้มแบบอารมณ์จ้อด้วยนะฮะคุณ <laughs> อ่ะเริ่มสนุกแล้วฮะ เอ่อในเอ่อในในช่วงเนี้ยอ่ะพอจะเห็นอนาคตอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้เล่นไปแล้วสิ ไม่รู้เล่นไปแล้ว เอ่อ อ่า
ดิฉันมองเห็นอนาคตของประเทศไทย
เอ่อ
ไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
อ๋อ อ่า อ่า อ่ะ ในช่วงนี้นะฮะ ก็หวยก็เริ่มออกกันแล้ว เริ่มใกล้ซื้อ เริ่มใกล้ออกกันแล้วนะฮะ ก็มี เอ่อ ทาง เอ่อ ทางคุณผู้ชมทางแฟนคลับของรายการก็มีถามมาว่า เอ้ย งวดนี้เนี่ย จะออกอะไร เลขจะออกอะไร อยากจะรู้ว่า เอ้ย อยากจะ เอ่อ อยากจะได้เป็นผู้โชคดีสักครั้งหนึ่ง เอ่อ ถ้าร่างทรงไม่เป็นไร พอจะรู้ พอจะทราบไหมครับว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยเลขจะออกอะไร
ไม่รู้ ถ้ารู้ก็เก็บไปซื้อเองนะสิ
อา
ไม่รู้
อืม ไม่รู้อย่างเดียวเลยนะฮะ แหม่ หน้าคล้ายกันเหลือเกิน อ่ะ คือเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ย
นี่นี่คุณไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
อา อะไรอะ
มีคนกด มีคนกดหัวเราะน่ะ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรหัวเราะเลยนะ
จริงเปล่า อ้าว <chuckles> ไอ้นี่ก็เล่นเสมอเลย เหยียบมา เหยียบมา อ่ะ ข้ามไป <chuckles> ข้ามไป อ่ะนะฮะ คำถามต่อไปนะคุณผู้ชมฮะ เป็นคำถามที่ เอ่อ หลายๆคนกำลังรอฟังอยู่นะฮะ อ่ะ คำถามคือ <laughs> คำถามคือ เอ่อ ท่านเนี่ยได้ เอ่อ การที่ท่านมาอยู่ในร่างทรงร่างนี้เนี่ย ท่านทรงมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะฮะ ก็ได้เหมือนยังไงก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่นนะฮะ หลายๆคนก็ได้รับผลกระทบก็ไม่ค่อยพอใจ ก็มีการมาขับไล่ท่าน ท่านก็รู้สึกยังไงกับการที่มีคนมาขับไล่ท่านฮะ
เออผมรู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกดีใจที่ประชาชนออกมาสนใจผม
เอ้ยสภาพ
นะครับ รู้สึกดีใจ
อืม ท่าน ท่านคงรู้สึกดีใจนะฮะ การที่มีคนมาโมโหไล่อย่างนี้นะฮะ แล้วสำหรับคนที่เขาแบบยิน อ่า ยังยินดีชื่นชมผลงานของท่านที่ยัง อ่า สนับสนุนท่านอยู่ ท่านมีความรู้สึกยังไงกับกลุ่มคนเหล่านี้ฮะ
ผมก็ขอบใจนะครับ ท่านผู้คนที่ยังนับหน้าถือตาผม ผมก็ยังนั่นแหละ
อืม
ที่ทำให้ผมมีกำลังใจต่อสู้ไปนะครับ
อ๋อ นะฮะ อ่ะ คำถามนี้เลยครับ ผม ผมยิงคำถามได้เลย
ครับผม
<chuckles> ท่านยังอยู่ต่อไหมฮะ
ผมก็ยังอยู่ต่อนะครับ ยังอยากอยู่ต่อ เพราะชอบไม่เป็นผมบริหารประเทศก็ไม่มีใครบริหาร
อืม บริ
ได้นะครับ
บริหารสำนักหรือเปล่าฮะ บริหารสำนักหรือบริหารประเทศฮะ
อ่าบริหารสำนักครับบริหารสำนัก
อ่า นะฮะ ถ้าบริหาร ถ้า ถ้าคุณเล่นบริหารประเทศ อ่า คุณไปคนเดียวเลยนะ <laughs> อ่ะ <chuckles> ก็ยังอยู่ต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า เลือกตั้ง อ่า ร่างทรงในครั้งหน้า ครั้งต่อไปเนี่ย ท่านจะ ท่านก็จะลงสมัครอยู่ไหมฮะ
ลงลงครับลงครับผมผมคิดว่าผม ยังสามารถบริหารประเทศนี้ได้อีก
อืมบริหารสำนักครับท่าน
อ่าบริหารสำนักครับบริหารสำนักบริหารสำนัก
อ๋อ อ่าก็ท่านก็ยังไม่ปล่อยให้เอ่อร่างทรง
ผมยังไม่ปล่อยให้คนอื่นมาบริหารสำนักผม
แต่ร่างทรงรุ่นใหม่ๆที่เป็นเจนใหม่ๆที่มีความรู้มีความสามารถเอ่อท่านก็ยังไม่ปล่อยให้เขามาบริหารเหรอครับ
ไม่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 ผมคิดว่า ผมบริหารประเทศนี้ได้ครับไม่บริหารสำนักผมได้
อานะฮะ <laughs> ก็ท่านก็พอจะมีประสบ
ครับผมครับผม จะทุ่มโพเดียมเลย
อา อ่ะ
ถามไวๆ ผมมีเวลาไม่มาก
สมองท่านมีกี่เซลล์ครับท่าน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับอ่าอ่าร่างทรงท่านนี้ต่อไปก็ มีความคิดเห็นยังไงกับการที่จะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสมาคมสำนัก อ่าสำนักร่างทรงต่อไปนะฮะก็
อ๋อ
จะได้
ตำแหน่งผมตำแหน่งผมจำไม่ดี
อา
นายก สมาคมร่างทรงแห่งประเทศไทย
อา อ๋อ อีกอีกครั้งนะครับเออบอกบอกบอกอ่ะบอกบอกกล้องหน่อยบอกบอกอ่ะ
ยังไงก็ผมมีเพจนะครับ
อา
นายกสมาคม
อา
ร่างทรงแห่งประเทศไทย
อ๋อนะฮะมีความคิดเห็นยังไงกับเอ่อ อ่าท่านก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับว่าจะเอ่อยังอยู่ต่อดีไหมหรืออะไรดีไหมนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็อยากจะฝากไว้นะฮะตำแหน่งอยู่ไม่นานฮะแต่อย่าตำนานเดี๋ยวมันแหลกนะฮะตอนนี้ก็ตามมาหลายปีนะฮะเดี๋ยวมันก็มันเริ่มเละๆแหลกแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ อีกคลิปดิจะกินข้าวยังไง มึงหิวข้าวยัง
มึงต้องพากูไปหาลูก
ไม่